ยิงเท่าไหร่ดี ยิงสักสองร้อย เอ้าแตก เฮ้ย ยามาโต้แตก ใครได้อะ เราได้ดิ แปดพันแล้วเนี่ย โอ้โห เช็ดเข้
จุจุไม่อยากบอกแต่อยากโชว์
เตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความมันของผู้เล่นเท่านั้น มิได้มีเจตนา ชักจูง ยุยง ปลุกปั่น ให้เล่นการพนัน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำไป เอาละครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องยิงปลานะครับผม ช่องยิงปลาแต่ว่าชื่อช่องเนี่ยก็คือเกี่ยวเบ็ดโชว์นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้นะผมจะมา เล่นเกม ยิงปลาโชว์นะครับผม ในเว็บ biogaming หนึ่ง นั่นเองนะครับผม เอ่อ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครเข้ามาในเว็บ biogaming หนึ่ง เนี่ยก็เข้ามาที่เอ่อ มายิงกันนะครับผมดากูลดากูลซอฟนะ แล้วก็ หาคำว่ามายิงกันนั่นเองนะครับผม เป็นเกมยิงปลาแบบเนี้ย น่ารักน่ารักนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็จะมายิงปลาตัวใหญ่นะ เพราะว่าปลาตัวใหญ่เนี่ยสามารถ ให้เงินเราได้เยอะ อ่ะไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ นี่ตัวนี้เลยตัวนี้ ถ้าผมยิงตัวนี้แตกเนี่ย ผมจะได้พันห้านะครับผม แต่ไม่รู้ว่าตัวนี้ผมจะยิงมันแตกหรือเปล่า อ่ะลองยิงดูไปนะครับผม เทคนิคนะ อ้าว ได้ตอร์ปิโดเฉย กำลังโฟกัสยิงกับไอปลาตัวใหญ่นี่อยู่เลย อ่ะยิงถึงไหมใช้ตอร์ปิโดยิงแทนได้ไหม อ่ะไม่ได้ หมดไปละ หมด เปลี่ยนตัวแล้ว อืม มายิงไอเรือตัวเนี้ย เรือมังกร เรือปลามังกร คือไอตัวนี้มันจะไม่ตายนะ ไอเรือปลามังกรเนี่ย แต่มันจะให้เงินเราเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เรามาเรื่องของเรากันต่อนะครับผม ก็เจ้าเกมยิงปลาเนี่ย อุ้ย ยิงไปยิงมาเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ย พันแปด แถมได้กระสุนมิสไซล์มาจากไหนก็ไม่รู้ อ่ะฮะ ยิงไป ยิงไป อืม แตก อ้าว ไม่ใช่ของเรา เป็นของไอ้ข้างๆนี่ไปนะครับผม อ่า เกมยิงปลาก็จะมี บอสแบบนี้ออกมานะครับผม เทคนิคง่ายๆนะครับผม พยายามโฟกัสในตัวของเรา ถ้าสมมุติว่า เออ วันเนี้ยเราจะมาเล่นยิงปลาตัวใหญ่ ก็โฟกัสแต่ปลาตัวใหญ่เลยครับผม เนี่ย อย่างตัวเนี้ย ถ้ายิงแล้วแตกได้แปดร้อย เออ แต่ถ้าแบบยิงไปสักแบบเจ็ดแปด เจ็ดแปดร้อยแล้วมันไม่แตกจริงๆอ่ะ ก็ไม่ต้องไปฝืนยิงมัน แสดงว่ามันจะไม่ให้เรา ยิงต่อให้ยิงจนสุดจอ มันก็ไม่ให้เรา เนี่ยเห็นไหม สุดจอแล้ว มันก็ไม่แตกให้เรานะครับผม บางทีแบบ ว่ายมาแป๊บแป๊บยิงไปสองสามลูกมันก็แตกเลยมีอุ้ยไอ้นี่แม่งยิงโอ้โห ยิงเรือยามาโต้แตกเลยเหรอ สุดยอด มันได้ไปเท่าไหร่วะน่ะ น่าจะหลายพันอยู่นะครับผมอ้าวคลื่นเวนซัดไปละ ไอ้เจ้าคลื่นตัวเมื่อกี้ก็จะทำให้เราเสียจังหวะเหมือนกันนะครับผม อืมไม่เป็นไร เรามายิงปลาตัวใหญ่ของเรากันต่อปัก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  ตอนนี้ ทุนผมเหลือพันแปดแล้ว นะครับตอนแรกมีอยู่สามพันนะเหลือพันแปด อืมหกร้อย กะว่าจะได้สักหมื่นหนึ่งก็เลิกนะครับผม ยิงไป เรียบร้อยครับผม ผมได้ฟีเจอร์ไอ้ไฟอันนี้แล้วปลามันก็แตกหมดเลย อ่ะยิงต่อเผื่อได้ซ้ำ คือมันจะให้มันก็ให้นะ ถ้ามันไม่ให้มันก็ไม่ให้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องแบบขยันเปลี่ยนเป้าอ่ะเออขยันยิงเช็คยิงเช็คดู นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยอย่างเงี้ยอ่าแปดสิบ อ่าเรือยามาโต้มาอีกครับผม ยามาโต้ แต่ยามาโต้ไม่ใช่เป้าหมายเราครับผม วันนี้เราจะมายิงปลาตัวใหญ่ เดี๋ยวถ้าไอ้นี่มันยิงยามาโต้แตกนะเดี๋ยวผมจะยิงยามาโต้ตัวหน้าบ้าง นู่นเป้าหมายของเราไปแล้ว มันไม่ให้ก็คือไม่ให้เอามันให้วะแปดร้อยแต่ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผม เรายิงไปเกือบพันนะเมื่อกี้ ไอ้นี่มันขยันยิงยามาโต้อะ เราก็ยิงเป้าหมายของเราไป เหมือนช่วยมันยิงด้วยนะถ้าแบบยิงแล้วไปติดอันนี้นะเออ เราโฟกัสครับผม ตัวนี้เจ็ดร้อยเรียบร้อยเป็นของเรายิงแป๊บเดียวเห็นไหมแตกถ้ามันจะแตกมันก็แตกครับ ถ้ามันไม่แตกมันก็ไม่ให้เราเลยนะ มา ยิงปลาตัวน้อยฆ่าเวลานี่ครับปลาเป้าหมายของเรามาแล้ว ขอให้แตกทีเถอะ อย่านาน ได้โปรด ได้โปรดรีบๆเรียบร้อยครับผมพันห้า นะมาอีกแล้วปลาทองตัวนี้ของเรา เราไม่ได้แย่งกับไอ้ตัวข้างๆนะเหมือนเป้าหมายเราจะคนละอย่างกันนะครับผมไอ้คนข้างๆนี่เขาจะเหมือนมายิงแบบยามาโต้ เออแล้วก็ปลาตัวเล็กนะ แต่เรามายิงปลาตัวใหญ่อ้าวมาอีกแล้วยามาโต้ อืมเจ็ดร้อยของเรา ลองยิงมั่งได้ปะ ไม่เคยยิงยามาโต้แตกเลยนะผมอะ อ่าเรียบร้อยพันห้าของเราครับผมนี่ ตับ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 อ่ะยิงยามาโต้บ้าง ยามาโต้ ยิงเท่าไหร่ดียิงสักสองร้อยเอ้าแตกเฮ้ยยามาโต้แตก ใครได้อะ เราได้ดีแปดพันแล้วเนี่ยโอ้โห เช็ดเข้ เพื่อนๆยิงยามาโต้แตกอ้าวแตกอะไรอีกเจ็ดร้อยแปดร้อยเอาจะหมื่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเลิกแล้วเนี่ย ปืนลำแสงเลเซอร์เราก็เต็มแล้วอ้าวยิงตัวนี้อีกหน่อยอืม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 ยิงเข้าไป อ่าหยุดล็อกเป้าก่อนแล้วเราจะใช้ปืนลำแสงเลเซอร์ของเรา ใช้ไปปุ้ง อันนี้ปืนนี้พยายามยิงปลาตัวเล็กๆนะครับผมอ้าวหมื่นแล้วโอเคพอแล้ว นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะคลิปนี้นี้นะ คลิปนี้นี้นะ <laughs> อะไรของกูเนี่ยคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเทคนิคอะไรก็มาติดตามกันได้นะครับผม ก็ฝากไว้นะครับผม biogaming หนึ่ง นะครับผม ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจนะครับผมก็คลิปนี้ลาไปก่อน ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย
จุจุไม่อยากบอกแต่อยากโชว์